นิทานเรื่อง เจ้าหญิงลิเลียนาและอาณาจักรแห่งความสุข การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่แสนสงบสุข มีเจ้าหญิงแสนงดงามนามว่า เจ้าหญิงลิเลียนา เธอเป็นหญิงสาวที่จิตใจดี และเป็นที่รักของทุกคนในอาณาจักร แต่ถึงแม้ว่าเธอจะมีทุกสิ่งครบถ้วน เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตของเธอยังขาดบางอย่างที่สำคัญไป วันหนึ่ง ขณะที่ลิเลียนาเดินเล่นในป่าอันเขียวขจี เธอได้พบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ เบลล่า เบลล่ากำลังร้องไห้ด้วยความเศร้า เจ้าหญิงพูดกับเบลล่า
เบลล่า ทำไมเจ้าถึงร้องไห้ล่ะ
เจ้าหญิงลิเลียนา ข้ากังวลใจมาก เพราะอาณาจักรของข้ากำลังตกอยู่ในอันตราย มีพายุเวทมนต์ที่กำลังจะพัดเข้ามาทำลายบ้านของข้า กับบ้านเพื่อนของข้า
เมื่อได้ยินเช่นนั้น ลิเลียนาตัดสินใจจะช่วยเบลล่าและเพื่อนสัตว์ในป่า ลิเลียนาเริ่มออกเดินทางพร้อมกับเบลล่า และเพื่อนสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอื่นๆ เช่นกระรอกน้อย นกน้อยสีฟ้า และกวางน้อย พวกเขาช่วยกันหาทางไปยังหุบเขาแห่งเวทมนต์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพายุ หลังจากที่เจ้าหญิงลิเลียนาและเพื่อนสัตว์น้อยๆของเธอเดินทางมาถึงหุบเขาเวทมนต์ พวกเขาพบว่าหุบเขาเต็มไปด้วยลมแรง พายุเวทมนต์ที่พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับมันมาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เบลล่าบอกกับลิเลียนาว่า
ลิเลียนาเราจะทำอย่างไรดี พายุนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะหยุดได้
ขณะที่พวกเขากำลังหาวิธี เจ้าหญิงลิเลียนาได้พบกับต้นไม้โบราณต้นหนึ่งที่มีแสงวาววับอยู่บนใบไม้ เมื่อเธอเข้าไปใกล้ต้นไม้เริ่มพูดกับเธอ
โอ้เจ้าหญิงผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ ข้ามีความลับที่จะช่วยเจ้าได้ พายุเวทมนต์นี้เกิดจากการเสียสมดุลของธรรมชาติ เจ้าจำเป็นต้องสร้างสมดุลนั้นกลับคืนมา ด้วยการไปหานางฟ้าแห่งสายลม เธอคือผู้เดียวที่สามารถหยุดพายุนี้ได้
ด้วยข้อมูลที่ได้รับจากต้นไม้ เจ้าหญิงลิเลียนาและสัตว์น้อยๆตัดสินใจเดินทางไปหานางฟ้าแห่งสายลมที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูง ขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไป เสียงลมก็ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ลิเลียนาไม่ย่อท้อ หลังจากเดินทางอย่างยากลำบาก ลิเลียนาและเพื่อนสัตว์น้อยๆ ก็มาถึงยอดเขาที่มีนางฟ้าแห่งสายลมอาศัยอยู่ นางฟ้าเป็นหญิงสาวผู้สง่างาม มีปีกที่ส่องประกายแสงและเสื้อผ้าจากสายลม เมื่อเธอเห็นลิเลียนาและเพื่อนสัตว์ เธอยิ้มอย่างอบอุ่น นางฟ้าแห่งสายลมบอกลิเลียนาว่า ลิเลียนาข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อหยุดพายุ ข้าดีใจที่เห็นเจ้าใช้ความรักและความสามัคคีกับเพื่อนสัตว์เพื่อนำธรรมชาติกับมนุษย์กลับมารวมกัน แต่การหยุดพายุนี้จำเป็นต้องใช้หัวใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ลิเลียนารู้ว่านางฟ้ากำลังหมายถึงหัวใจของเธอเอง เธอจึงตัดสินใจมอบพลังแห่งความรักและความสามัคคีที่เธอมีให้กับนางฟ้าแห่งสายลม ลิเลียนาบอกนางฟ้าแห่งสายลมว่า ข้ามอบหัวใจของข้าให้เพื่อคืนสมดุลและหยุดพายุนี้ ทันใดนั้น พลังแห่งสายลมจากนางฟ้าและความรักบริสุทธิ์จากลิเลียนาก็ผสานกัน กลายเป็นแสงวาววับที่กระจายไปทั่วทั้งหุบเขา พายุเวทมนต์ค่อยๆสงบลง ลมที่เคยพัดแรงกลายเป็นสายลมอ่อนโยนที่นำความสงบกลับมาสู่หุบเขา นางฟ้าแห่งสายลมขอบคุณลิเลียนาที่มีหัวใจที่กล้าหาญและบริสุทธิ์ สัตว์ทุกตัวในป่าและหุบเขาต่างเฉลิมฉลองความสงบสุขที่กลับคืนมา และลิเลียนากลายเป็นผู้ที่ทั้งมนุษย์และสัตว์เคารพรัก